พระคาถากู่เรียกผู้คนเรียกโชคลาภ พระเวทบทนี้มีไว้บริกรรมท่องไว้ในใจ สามารถจะดลบันดาลเรียกคนให้มา คาถานี้เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าขายของทั้งหลาย สวดหนึ่งจบ ขออธิษฐานจิตขอโชค เรียกผู้คนให้มาอุดหนุนธุรกิจการค้าขาย การแสดงของตนสวดเป็นประจำ เสริมโชคลาภและเมตตามหาเสน่ห์ดีนักแล พระคาถาว่าดังนี้ ตั้งนะโมสามจบ มะอะอุ สิวัง พรหมา จิตตัง จิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลายทั่วแผ่นดิน มานิ มามา อาคัจฉาหิ มีจิตมารักกู ทุกคนอุอะมะเกื่อนล้นกันมา อะมะอุบูชากู อย่าได้ขาด สัพพะบูชา มหาลาภัง ภวัน